นี่เชือก เขาสั่ง ไหนใบงานเขาบอกให้ทำยังไง ให้กระโดดเชือก
เปิดนะคะ เปิดโทรศัพท์
โอ้โหยุดไทย
เดี๋ยวก็จัดการมาสิเร็วๆครูไม่บอกแล้วว่าทำอะไรอ่ะ
วางเลย
เอา
จะเข้าไหมล่ะ
ไม่ต่ำกว่า6 เมตรจะไปยืนห่างนะครับ
เร็วๆ <laughs> อ้าวทำไง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 กบ เอ็ดกบ
ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า ถ้าดึง ฝั่งนึงต้องดึงฝั่งนึงต้องไม่ดึงมันจะได้รัด
ใครตรงข้ามกัน เนี่ยมันตรงข้ามกันไหมล่ะ เอาใครตรงข้ามกัน เอาจ้า เอาแล้วในเชือกอะเชือกคุณไปไหน ในเชือกคุณอะ และอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย คุณจะไปจับเชือกสองเส้นได้ยังไงอะ ตายแล้ว ไม่ต้องไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้แหละ
แก้ปัญหาไอ้ช่วยกันดูช่วยกันดู
มือซ้ายอ่ะมืออันนี้ของใคร ถือไหม แล้วมันไม่อยู่คนละเส้นอ่ะ จับซ้ายกับซ้ายอยู่จะไปจับซ้ายกับขวาเลย เหลือหลายช้อย เอาไปจับคน ไหนตรงกันข้ามน่ะตรงกันข้ามมึงจับไหมเนี่ย
ลงอีกลงอีก ลงอีกดึงดึง ดึง เฮ้ยไอ้ฝั่งนู้นเดินฝั่งนู้นเดินอย่าดึงเชือก ไอ้โบดึงไปหน่อยหลังไปหน่อยไอ้โบ
เอา มา เอามา เอาเลยเลยหันหลังปิดตาหันหลังปิดตาหันหลังด้วย
ทั้งหมดจัดแถว นิ่ง วันยาอาวุธ หมู่สีเขียวของออกครับ เรียบอาวุธ ขวาหัน
เปลี่ยนฐาน
ตรงตรงหมดพยาอาวุธ หมู่สีชมพูที่หนึ่งพร้อมได้รับการฝึกฝนแล้วครับ เรียบอาวุธตามระเบียบพัก แถวตรง
ไป รวมกองไปนู่น รวมไปนู่นกองนู้นไปรวมไปนู่นกอง
ทีมละ5 คน
เอางี้
ทีมเป็น
เอางี้เอาใส่เอวแล้วปิดตา เอาเชือกใส่เอวคนละเส้น ไอ้คนสั่งคนนึงใครสื่อสารเก่งๆไหวดีไม่ไหวไม่ทันเดี๋ยวมันนานหันหลัง หันหลังหันหลังเอาผ้าผูกคอปิดตา หย่อนระเบิดลงไม่ได้นะ หย่อนไม่ได้นะ
โอ้เฮ้ยใครคนบอก
ใครคนบอกเขาบอกเร็ว เฮ้ยแล้วมันทำไมสายไงเอาระเบิดเธอ ใจเย็นเดี๋ยวหล่นตายหมู่นะ เอาใครบอก ใครเป็นคนบอก เอากลุ่มนี้ใครคนบอกเร็ว โอ้ไหนอยู่ไหน โอเค เอาตรงนี้ เอามา เอาแค่นี้เอา บอกสีเสื้อบอกสีเสื้อ สีเสื้อไหนเดินหน้าสีเสื้อไหนถอยหลังเอา ไอ้สมมติถอยมาสามอันเนี่ยไอ้เสื้อ ถอย บอกดังๆบอกดังๆเลย ดังๆตา หันหลังอย่างเดียวเอามอง ระยะแค่นั้นอ่ะเอา เนี่ยระยะแค่เนี้ย ไม่ต้องหย่อนนะจุ่มลงไป หมดเวลาไม่ทันนะครับ ไม่ทันแล้วคะแนนหายนะ คะแนนเอาแค่จุ่มลง ไปแล้วไปแล้ว นั่นแหละบอกเสื้อ หน้าหลังเสื้อ เอาบอก ใครบอกใครบอกเอาบอกเลย แค่นี้เหรอ ไอ้นี่ เรียกสีเสื้อ ข้างหน้าหน่อยนึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว ม่วงเดินหน้า ม่วงเบอร์ 10เดิน ไอ้นี่ถอยมาหน่อย เอาใกล้ยังดูเอาย่อ ย่อเอว ย่อเอว เอาย่อเอวยัง ยังไม่หย่อนไม่ได้เอาตรงไหน ถอย
เท้าถอย เท้าถอยหลังหน่อยเหลืองถอยหลังหน่อยย่อแล้ว
มาเดินหน้า ยังไม่ติด ลุกขึ้นลุกขึ้นก่อน เอาไงเอาตรงนี้ เอาไหนเดิน เดินหน้าเอาเดินอีกเดินอีก เอานายกชินวัตรถอยหลัง ดึงไว้ดึงไว้
เหลือเวลา
เอาย่อ
5 นาที
ย่อย่อเลย ไอ้ยัง ไปนิดเดียว เหลือ อันนี้เดินหน้าสองคนนี้เดินหน้าเลยเดินหน้าเลยเอาพอย้อนย่อตัว ย่อ เอาดูผลงานเอาเปิดตาหันหลัง แค่นั้นเนี่ย
มาดังเรียกชื่อกันไม่ได้หรอกอะไรตัวใหญ่ตัวเล็ก เสื้อแดงบอกกันเลย
<laughs> ไข่แตกนะ <laughs> เอ้ย <laughs>
ไปนะ
กำลังเคี้ยวแล้ว
ไม่ได้ไปแอบ
เปลี่ยนฐาน
ปัญญาอาวุธ ข้าพเจ้าหมู่สีเหลืองพร้อมที่จะได้รับการฝึกครับ เรียบอาวุธ เอาระเบียบครับ
กลุ่มนู้นไปทางนู้นกลุ่มนู้นรวมตรงนี้ เอาไปงาน เอาไปงาน หย่อนระเบิดนะ เอาเร็ว หย่อนระเบิดไม่เอาใส่เอวเลยเร็ว เอาใส่เอว เอาใส่เอวหันหลังใส่เอวหันหลังใส่เอวหันหลังเอาผ้าปิดตาผ้าผูกคอมาปิดตา ห้ามหันมามอง
บอกวางไว้อย่าจับ เฮ้ย เฮ้ย
ลำไยลำใหญ่
ยิ่งกว่าเราอีก
เอาต่อไปกิจกรรมต่อไป เอานั่งลงนั่งลงฟังฟัง
แกพูดสิ
เฮ้ยรู้อะไรไปกินอะไรไปดูอะไรกัน ไปดูอะไรมึงไปดูอะไร
นี่ เราไม่ชอบ
ไปไงดูอะไรดิ
เรา ชอบดูดนม
นมอะไรนมอะไร
มากกว่าดูดบุหรี่
นมอะไรนมอะไรนมอะไร
นมไวตามิน
เอาบอกสิ
ไป
แก
เรียนหนองแขมครับ
เออ
พูดดีๆ
โรงเรียนอะไรนะฮะ
โรงเรียนบ้านหนองแขม
จังหวัดอำเภอ
จังหวัดอำเภอ
อำเภอบึงนาราง
ตำบล
จังหวัด
ตำบลบึงนารางจังหวัดพิจิตร
มีตัวอย่างเยอะแยะมันเป็นเรื่องจริงที่เขามาออกเช้ามาดูข่าวนะช่องสามอ่ะ นะ อย่าไปแตะต้องเลย คดีก็ไม่มาห้ามแล้วก็ไม่มาปฏิบัติเนี่ยเนาะโอเคเนาะ
ผู้ตรง วิทยาวุธอาวุธ ตามระเบียบครับ
เอาฟัง คำอธิบายแล้วเราดูที่ว่าเราจะเลือกใครเป็นคนแทน เลือกแบบไหน
จับเวลานะครับ
ก้าวไป ห้าม
ใจจมูกถูกไม่ได้เลย
ไปเส้นที่สองก็เหมือนกัน
ลืมเขียนชื่อหมู่ด้วยนะ ทำนองเพลง
เคย
หนูวางแก้วกันสิเดี๋ยวถูกกันเนี่ย ถ่ายคุณหน่อย เนี่ยเดี๋ยวถืออย่างเงี้ย ไม่ติด ไม่ติดลูกเสือเลย กล้องเอามาไม่รู้วางที่ไหนมือนิ่งๆถึงจะไหว
หนึ่ง สอง สาม
ถ่ายวิดีโอสิคะ
เหลือเวลา 5 นาที
ปิดก็จะเดิม
ได้เวลาอันสมควร ข้าพเจ้าขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้ ให้เราย่อลงครับ แล้วก็ทำมือหงายฝ่ามือไปข้างหน้า แล้วก็ ยืนขึ้นพร้อมกับเปล่งคำว่าฟู่ครับ3 ครั้ง ฟู่ ฟู่ ทดลองครับประธานในค่ำคืนนี้ได้แก่ท่านนายอำเภอเสวก
ทิศเหนือ จดบ้านตาน้อย บัดนี้ได้เวลาแล้วผมขอเปิดการแสดงชุมนุมรอบกองไฟณบัดนี้
พิธีกรก็จะขึ้นเพลงประธานยังอยู่นี่เองนะครับหากสยามยังอยู่ เราไม่ปรบมือ ยืนอยู่ในท่าตรง เดี๋ยวจะโดนเขตบาล ยังยืนอยู่จบเพลงสยามอนุสติ พิธีกรก็จะเชิญประธานไปประทับณบริเวณข้างเก้าอี้ และพิธีกรก็จะนำร้องเพลงประจำจังหวัดหรือเพลงปลุกใจ แล้วแต่เป็นเพลงอะไร เมื่อร้องเพลงจบ นะครับเมื่อร้องเพลงจบ พิธีกรก็จะสั่ง นั่ง นั่งครับ เสร็จแล้ว ประธานก็จะ เชิญหมู่บริการ ที่เตรียมพวงมาลัยกับพุ่มฉลากเพราะฉะนั้นหมู่บริการครับหมู่บริการสีแสดยืน สีแสดยืนครับ เอาสักแถวพอแสนหนึ่งแสนหนึ่ง
พิธีกร ผมลาออกจากประธานแล้วล่ะ
นะ
มันเป็นยาก
เป็นยากก็หาที่นั่งยาก แสนหนึ่งมาตั้งแถวตรงนี้ครับข้างหน้าเลยตรงนี้ต่อแถวข้างหลังครับต่อมา หันหน้าหันหน้า ซ้ายหันครับซ้ายหัน ต่อไปครับมาหนึ่งครับมาหนึ่งตรงนี้ครับ แต่หนึ่งเดี๋ยวไปปรึกษากับวิทยากรประจำกลุ่มทำมาลัยของชายหนึ่งพวงเพราะให้ท่านประธานนะครับเดี๋ยวหาแบงค์เนี้ยวิทยากรประจำหมู่มีแบงค์20แบงค์100อะไรก็แบงค์เข้าหาเชือกฟางก็นะครับถือพวงมาลัยเดี๋ยวพานสำหรับใส่ พี่เกศครับขอพานสองใบครับ พาน นี่ตรงนี้ก็มีนะ หมู่สีฟ้าหนึ่งนะครับก็จะถือ พุ่มสลากนะครับไปตัดกิ่งไม้มาปักใน กระถางธูปก็ได้นะครับทำพุ่มสลากแล้วปรึกษากับวิทยากรประจำหมู่ เมื่อหมู่บริการพร้อมก็จะแห่ ลงตุ้มปุ้มปุ้มปุ้มเท่งปุ้มปุ้มเท่งปุ้มเราก็รำเวียนเลยครับเราก็นำไปรำครับรำครับรำครับรำนะรำนะรำที่หมูกินนะครับ รำไปภูเก็ตนำไปครับนำร้องยาวเล่าไทยรอบกองไฟในขวามือเรา ร้องยาวเรา หยุดก่อนครับหยุดก่อนนั่นเอง เมื่อ หมู่บริการ นำแห่ไปนะครับลูกเสือลุกขึ้นเดินตามนะครับ เราอย่าให้หมู่บริการไปคนเดียว รำวงต่อเป็นสองแถวรำต่อไปเลยครับรองยาวเล่าไทยแห่รอบกองไปวนขวามือเราเธอร้องยาวสนุกเลี้ยวกล่าวหนักหนา หากแม้นบังเอิญตรงนี้ยัง รอก่อนเพราะเขายังแห่ไม่ถึงไปนั่งรอก่อนเอาไปก็ได้เอาไปอยากไป ไป ไกลเดินผ่านไกล โอ้สักครั้งไม่เป็นไรเอาลาลาลา ไม่ว่าตามลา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 โอ้สักครั้งไม่เป็นไร ไม่เป็นแรงใจคนโหมาเอาเร็วเร็วเร็วออกนั่งทำไมเอารำได้รำได้ โอ้ รำไปรำไปรำไป เอาแนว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 เอารำไปนะครับ เอา ไปเลยครับรำไม่ใช่แถวเดียวครับรำไปเป็นฝูงเลยขึ้นออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลย ไปเป็นฝูงไปเป็นฝูงเดี๋ยวเอานั่งทำไมครับนะ ไปนี่รอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งเราต้องวนสามรอบ มาลายพวงงามเราพยายามทำกัน ไล่พวงงามเราพยายามทำกัน เตรียมมาให้ท่านผู้เป็นประธานนันนา หากแม้นบังเอิญ อะไรเดินผ่านไร โอ้บางครั้งเลยเป็นตรงนั้นที่หนึ่งแถวนะชิดมา 3-4 แถวเลยครับวงมันเล็ก คนมันเยอะ เอาละครับนี่รอบที่สองใช่ไหมครับเดินต่อครับ รำครับรำครับเอาไม่รำแล้วแต่พวกเราอะรำไม่รำก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะถนัดแบบไหนก็แล้วแต่ นะครับ